วิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันที่ 7 เมษายน 2565 พบกับผมเช่นเคยบอลเดี่ยวนายบอลเต็งนะครับ หากใครต้องการเข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลสามารถแอดไลน์ได้ที่ @บอลคิม @balkm ได้เลยนะครับ ในกลุ่มบวกกันยับยับบอลขบวนบอลสดบอลสเต็ปโอ้โห แตกมา 4-5 วันแล้วนะครับ บวกกันยับยับเลยทีเดียว ใครยังไม่ได้เข้าแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ วันนี้ครับจัดทีเด็ดให้อีกเช่นเคยเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นการพบกันระหว่างไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอตาลันตาและไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาหากพร้อมกันแล้วก็เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ มาที่คู่แรกกันก่อนนะครับ ระหว่างไลป์ซิกกับอตาลันตานะครับไลป์ซิกจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ ตอนนี้อันดับในลีกถือว่าขึ้นมาดีเลยทีเดียวอยู่อันดับที่ 4 มี 48 คะแนนและอตาลันตาจากกันโซเซเรียอาอิตาลีแข่งมา 30 นัด มี 51 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ถือว่าอันดับและคะแนนครับใกล้เคียงอยู่พอสมควรและทั้งคู่นะครับไม่เคยพบกันมาก่อนเลย เพราะฉะนั้นไปดูที่ฟอร์มทั้ง 2 ทีมกันก่อนเลยครับไลป์ซิกครับหลังจากต้นฤดูกาลนะครับที่ฟอร์มแผ่วไปเยอะครับตกมาตรฐานของตัวเองมากๆ ตอนนี้ครับได้กลับมาคืนมาตรฐานเดิมของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าฟอร์มดีจัดๆเลยนะครับสำหรับช่วงนี้3นัดล่าสุดครับสามารถเอาชนะกอยเทอร์เฟิร์สไปได้เนี่ย6-1ในการเรียกว่าถล่มยับกันเลยทีเดียวนะแต่ก็เสมอไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตไปนะครับ0-0แล้วก็นัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับสามารถเอาชนะบูรุเซียดอร์ทมุนด์ไปได้4-1ถือว่าโอ้โหโหดเลยทีเดียวนะครับถือว่าฟอร์มดีเข้าขั้นกันเลยทีเดียวนะตอนนี้เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองกลับคืนมาได้แล้วครับถือว่ามาตรฐานกลับมาดีเรียบร้อยแล้วสำหรับทีมเยือนอย่างอตาลันตานะครับฟอร์มก็ถือว่าแกว่งอยู่พอสมควรนะครับ3นัดในลีกเนี่ยเสมอเจนัวมา0-0ครับชนะโบโลญญามา1-0และก็ไปแพ้ให้กับนาโปลีเนี่ย3-1เลยทีเดียวในรายการนี้นัดที่แล้วครับก็สามารถเอาชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาได้เนี่ย0-1นะครับถือว่าฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวามากเท่าใดนักนะครับก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันมาดูด้านแผนการเล่นและความพร้อมของนักเตะกันบ้างครับอาร์บีไลป์ซิกนะครับจะมาในระบบ 3-4-1-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์กูราชินะครับแผงหลัง3ตัวโมฮัมเหม็ดชิมากองวิลลี่ออเบนครับแล้วก็จอสโกฟิล4ตัวนะครับอังเคลินโยเควินคัมเพลแล้วก็คอนราดไลเมอร์และเบนจามินเฮดริกนะครับตัวกลางเป็นดานิโลโฮโม2คู่หน้าคริสโตเฟอร์เอ็นคูคูและก็อังเดรซินวาในด้านของอตาลันตาจะมาในระบบหลัง 3 เช่นกัน 3-4-1-2 แผนเดียวกันเลยนะครับผู้รักษาประตูเป็นฮวนมุสโซ3ตัวรางโฮเซ่หลุยพาโลมิโนนะครับแล้วก็เดมิรานและก็เบลติคิมสตี้นะครับฟิล4ตัวนะครับฮันส์เฮสโบเออร์มาเทนเดรูนแล้วก็ เรโมฟอยเลอร์ซาปาคอต้านะครับตัวกลางตัวรุกนะครับมาริโอปาลาซิสแล้วก็มูเรียลลุสมันมาริสนอฟกี้นะครับก็ถือว่าจัดทีมมาแผนการเดียวกันน่าจะบุกกันใส่ยับเลยทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้มาดูที่เรทราคากันบ้างครับตอนนี้ไลซิกเปิดมาที่ 0.5 นะครับหรือครึ่งลูกนั่นเองน้ำอยู่ทางไลซิก 0.84 และ อยู่ทางอตาลันต้าครับ 0.94 นะขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับจาก 0.80 เนี่ย ในด้านสกอร์สูงต่ำครับมาที่2ลูกครึ่งคุบ3นะครับก็น้ำอยู่ฝั่งสูงเนี่ย 0.86 แล้วก็ สกอร์ต่ำนะครับอยู่ที่ 0.96 ครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าดูไปทางด้านน้ำนะครับมีโอกาสที่ไลซิกครับค่อนข้างจะได้เปรียบและก็น่าจะยิงกันยับอยู่พอสมควรนะครับ สำหรับคู่นี้ครับบอลเดี่ยวดาวเต็งขอชี้ชัดไปเลยครับที่ไลซิกแน่นอนครับเล่นในบ้านด้วยครับและตอนนี้ฟอร์มกำลังดีกำลังเกิดเลยครับกลับมาฟอร์มเก่งของตัวเองแล้ว เชื่อว่าครับอตาลันต้าไม่สามารถสู้ได้แน่นอนครับแล้วก็คู่นี้น่าจะยิงกันยับอยู่พอสมควรนะครับก็ขอไปที่สกอร์สูงด้วยแล้วกันนะครับ ผมว่ามีมากกว่า3ประตูแน่นอนนะครับฟอร์มกำลังโหดขนาดนี้ผมว่ายิงยับกันแน่ๆมาอีกหนึ่งคู่ครับในรายการเดียวกันเลยนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับจากบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยตอนนี้แข่งไป28นัดครับมี39คะแนนอยู่อันดับที่9นะครับในฝั่งบาร์เซโลนาครับแข่งไป29นัดนะครับมี57คะแนนตอนนี้รั้งอันดับ2ของลาลิก้าสเปนนะครับก็ถือว่าดูโดยรวมนะครับบาร์ซ่าดูจะอันดับเหนือกว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอยู่พอสมควรนะครับและจากสถิติ Head to Head คู่นี้นะครับไม่มีการพบกันนะครับยังหาไม่ได้นะครับว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็ขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับไปดูกันที่ฟอร์มล่าสุดกันก่อนเลยไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับถือว่าโปรแกรมเตะนี่หลากหลายมากเลยนะครับมีทั้งกระชับมิตรแล้วก็ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับเรามาดูฟอร์มในลีกกันก่อนนะครับ3นัดล่าสุดเนี่ยสามารถเอาชนะโบคุมไม่ได้2ประตูต่อ1ครับแล้วก็เสมอกับไลซิกเนี่ย0ประตูต่อ0นัดล่าสุดครับเสมอกับกอยเทอร์เฟิร์สเนี่ย0ประตูต่อ0ถือว่าไม่ดีเอาซะเลยนะครับชนะเพียงนัดเดียวเท่านั้นแล้วก็เป็นนัดที่3ด้วยครับแต่ถ้านับรวมๆนี่นัดที่5เลยนะครับนัดที่แล้วครับก็แพ้ให้กับเรอัลเบติส1-0นะครับแล้วก็ในศึกกระชับมิตรเนี่ยเสมอเนิร์นแบกไป1-1ถือว่าฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับสำหรับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตณตอนนี้จะได้เปรียบกว่าบาร์ซ่านั้นเนี่ยคือเล่นในบ้านเท่านั้นเองนะครับมาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างครับบาร์เซโลนาครับถือว่าช่วงนี้ดูดีขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยนะครับ3นัดในลีกเนี่ยสามารถเอาชนะโอซาซูน่าไปได้4-0ครับในศึกเอลกลาซิโก้เนี่ยโอ้โหชนะเรอัลมาดริดไปขาดลอย4-0เลยทีเดียวเรียกฟอร์มตัวเองกลับมาได้แล้วก็นัดล่าสุดครับก็สามารถเอาชนะเซบีย่าเนี่ยที่เป็นตัวเก่งในฤดูกาลนี้1-0และนัดที่แล้วครับในรายการนี้ก็สามารถผ่านกาตาสลายมาได้2-1นะครับก็ถือว่าฟอร์มดียังเห็นได้ชัดเลยนะครับก็ดีมากๆตอนนี้ก็ถือว่ากลับมาเรียกฟอร์มเก่งตัวเองได้อีกครั้งนะครับมาดูที่ฟอร์มการเล่นและตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับจะมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นเควินแทร็ป 3กองหลังครับลูคัสซินวา มาตินอินเตอร์เรเกอร์ เอวานเอนจิสกาสี่มิดฟิลด์ตรงกลางครับฟิลิปคอตซิส ชิบิลโซ จาคริก แล้วก็ฮันสกานะครับ แล้วก็ 3 ตัวรุกเป็นเยสเปอรินสตอม ราฟาเอลซานโตส แล้วก็ไดชิคามาดะ ในด้านของบาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นเตอร์สเตเกน 4 กองหลังเซจิโนเดส โรนัน กาซิยาสแล้วก็จอร์ดี้อัลบา 3 ตัวรุกเฟงกี้เดยอง บูสเกต แล้วก็เปโดกอนซาเรส 3 ตัวรุกที่มายกระดับทีมนะ อารามาตาโอเร่ โอบาเมยอง แล้วก็เมมฟิสเดปายนะ ก็ถือว่าโหจัดทีมมาครบครันอยู่พอสมควร มาที่อัตราต่อรองกันบ้าง ตอนนี้บาร์เซโลนาราคาไหลต่อขึ้นมาเป็นครึ่งควบลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้ำอยู่ทางไอทักแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ย 0.95 และอยู่ทางบาร์เซโลนาเนี่ย 0.85 และสกอร์อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับ น้ำอยู่สูง 0.87 แล้วก็อยู่ฝั่งต่ำ 0.97 ถ้าดูจากราคาน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าบาร์ซ่าเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบอยู่พอสมควรเลย แต่ผมก็ยังมองว่ายังแพงเกินไปสำหรับตอนนี้อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับบอลเดี่ยวไดบอลเต็งขอชี้ชัดไปที่บาร์เซโลนาครับในราคา 0.5 ครับ เชื่อว่าน่าจะเฉือนได้ประมาณ 1 ลูกเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอชี้ไปอีกว่าไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับ น่าจะยิงกันไม่เกิน 3 ประตูแน่นอนครับ อาจจะเฉือน 1-0 2-0 มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการวิเคราะห์บอลสำหรับวันนี้หากใครสนใจนะครับ เข้ากลุ่มทีเด็ดฟุตบอลบวกกันยับยับเนี่ยสามารถแอดไลน์ได้ที่ @ballkm เลยนะครับ @บอลคิมมาได้เลยนะครับ หากยังไม่มีที่ลงสนใจเปลี่ยนที่การันตีแน่นอนครับว่าปลอดภัย 100% ผมเอาชื่อเป็นรับประกันเลยนะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ หรือคลิกที่วิดีโอที่กำลังขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ ก็รับรองว่าบวกกันเน้นๆแน่นอน วันนี้ครับบอลเดี่ยวในบอลเต็งขอลาไปก่อนก็ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ